ถังขยะ
ครับ ตอนนี้เราก็ใกล้เดินทางที่จะถึงน้ำตกสายรุ้งของเราแล้วนะครับ
ดีที่กั้นหายใจ
นี่ครับทัวร์ลูกหมูของเรานะครับ
โอ้
ตามหลังมาเป็น
ยไหน
เจอแล
แถวนะครับ
แอมถ่ายดี้จังแล้วเนี่ย
ว
ครับ ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วนะครับ
เฮ้ย นี่ไงนะปลา อะไรวะ เฮ้ย
ใกล้เข้าไปแล้วครับ
น้ำ พี่นะ
นี่ครับน้ำตกอยู่ข้างหน้าของเรานะครับ พบน้ำตกแล้วนะครับ
ตกกันแล้วยูฮู
เชิญเลยครับแก๊งลูกทัวร์ครับเชิญเลยครับ ตามมาเลยครับ ตามมาเลยครับ น้ำตกอยู่ด้านหน้าเราเองครับ ว้าวว้าวว้าว เอ้าอุ้ยแก๊งลูกหมู ว้าว
เฮ้ยไปลองเขาไม่รู้ก็โอ้ ยังไม่ลึกเลย เฮ้ย
นี่คือน้ำตกสายรุ้งชั้นที่หนึ่งของเรา
มีคนอยู่ข้างบนนั้นด้วย
เออ ไปกันเถอะ
ตกน้ำเรียบ
น่ะคนน่ะ
ทางนี้เปล่า เฮ้ยผีเสื้อ ทางนี้หรือเปล่านะแอม
เฮ้ยผีเสื้อ
ใช่ นี่เป็นน้ำตกชั้นแรกนะครับ ชั้นที่หนึ่ง
นี่